ตำบลเสียตัวไม่ได้ดังต้อนรับเพิ่นอีกเทื่อนึงครับผม
วัดที่นี่วัดที่นี่ละ
พร้อมคณะ นะครับ คนฝากซี่
ผม นะครับท่านสสเกียรติเจ้าของปลารถทุ่งกุลาสสสุรภูมิ ท่าน
ครับถ้าไม่ได้แนะนำอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมแนะนำตามไปที่ต่อไปครับ
จุดก่อสร้างเขื่อนตรงนี้นะครับจุดที่ 450 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับได้รับงบประมาณในการก่อสร้างเมื่อ
อดีตอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เจ้าของผู้ปราบการทุจริต เกษียณแล้วเป็นสสกาญจนบุรี ผมบอกเกษียณแล้วน่าจะพักผ่อนไปเลี้ยงหลานอยู่ไปก่อนมันจะเป็นตอนโยธาให้กระทรวงมหาดไทยให้ ประธานสภาเตือนตัวถ้ามีเรื่องทุจริต ก็ส่งให้ปปช.จุดที่จุดเริ่มต้น นะครับจุดที่สองจะไปคลองเตยจุดที่สามที่ไปขุนน้ำกิน ภาคบ่ายจะคุยแล้วท่านคำช่างไม่พอ กว่าจะมางานวันหนึ่งครับมาตรวจวันนี้อีก15 วันมาตรวจท่านสุนัขครับเสร็จแล้วอาสาคือจุดอ่อนของกรมโยธาอย่าง ที่ตำบลดินดำนี่ สร้างเสร็จ ของท่านนายกวัดพักของพอวันที่ไปแล้วสองตอน ถ้ายกเลิกแล้วสัญญาเงินไปไหน และได้ ครับผม ตั้ม นี่เดี๋ยวอ่านนี่เป็นผู้ว่า
โครงการไม่ได้คิดก็
ไม่
เป็นสิทธิ์เขาฟ้อง
เขาเบิกไปแล้วดิเขาคิดเนื้องานให้เขาว่าเขาทำงานตอนนี้
คิดครับใช่ครับว่าเหมาะสมไหมไม่เหมาะสมอย่างนี้นะครับ
เขามานับหินกี่ก้อนกี่บาท
ครับครับ
เอาผ้า เสา ผู้รับเหมาหมดเลย
ไปกินเขาเนี่ย
ครับภาพเขาลงคุ้มไปครับอย่ามันหาย อย่าเด็กมาขโมยอย่าคนมาขโมยหินเขานะต้องฟ้องค่าเสียหายเลยเว้ย
เขาตอกเสาเข็มมาได้ครับท่านตอกฮอดนี่แหละครับ
อันนี้กรมโยธาจะของงบกลางครับเพราะว่าเราไม่ต้องผ่านสทนชเพราะว่ามันเป็นโครงการเดิม
งบกลางยากอยู่
อ๋อไม่ใช่ครับของงบ
ท่านที่สุดนะครับ
สสหลายท่านนะครับที่เดินทางมาจาก
สบายดีไหม เหลือไม่ใช่
จังหวัดอื่นๆนะครับ
ไม่ใช่ยังบ้านนะปะ
นะครับก็ขออภัย
423 เมตรเท่ากับเมื่อกี้
พี่น้องกำลังเป็นบ้านนะครับ
อันนี้หน่อยยกบล็อกเลย เดิมไหม มัน
เป็นทราย
ทราย ถ้าทราย เอาทรายคุณภาพ พังไว้ครับพังยัง ไม่ตะลิงตรงตะลิงเดิมไหมนี่
อยู่ในเนื้องานไหม
ไม่ตะลิงเดิมไหมตะลิง บอล30 ล้านจะให้แต่ละเจ็บหมดเลย หินทั้งหมด มันเสียโอกาสที่มัน ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็รำคาญ กี่ญาติรอบตัวอันนี้รำคาญอีกหน่อยก็มาเครื่องจักรมาพูดอีกก็
อยู่ต้น
เริ่มต้นจากไหนพูดเริ่มต้นจากไหน
เพิ่นเริ่มต้นจากสะพานนี่ครับมา เจ้านึงเฮ็ดมาฮอดนี่ขอตอกเสาเข็ม
ตอนแรกเขาไป เจ้าแรก
ผู้ตอกเสาเข็มว่า อีกเจ้านึงนี่บ่ทราบ
คนต่อเสาเข็มต่างหากคน อย่างอีก3 กิโลครับ3 กิโลไปเนี่ยเอาเพื่อเดียวกันแต่ว่าอันนี้ คณะกรรมการจะมาตรวจ แล้วร้องเรียนจาก คนกาฬสินธุ์นี่แหละ เขาไม่คืนให้เราเอาคืนหน่วยงานของรัฐเป็นเงินภาษีแล้วเงินที่เหลือก็สร้างต่อ ไม่พอท่านสสจะขอเติม
ครับทุกอื่นมาเลย
เขาได้เงินยังไง
เขามาเองของเขา
คงจะได้แล้วครับ
ไม่ชาวบ้านเขาจ้างเก็บเศษไม้มีไหม
ผมถามหลานใช่ว่าได้แล้ว
มีเขาจ้างชาวบ้านเราเก็บเศษไม้เก็บหินมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะไม่ทักกันแรงนะ
ค่ะมีแต่
แต่ก็เลยแจ้ง คนเราจะจอดในทุกคนนะ แล้วก็หาว่า ไปปล่อย